แดง แตก เนี่ย ปัง ปัง เจ็บ แตก เอาเลยนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Entrenched นะครับทุกคน map นี้ก็จะเป็น map แนวสงครามโลกครั้งที่2นะจะเป็นยังไงถ้าผมต้องมาเป็นทหารสงครามโลกครั้งที่2นะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไป โอเคมานะครับทุกคนเราก็เป็นหน่วยซุ่มยิงนะครับโอ้ยระเบิด อ๋อระเบิดเพื่อนนี่หว่า ต่อหน้าเลย คือผมเพิ่งมาเล่นไงแบบนี้คือแบบมันก็มันอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่2นะครับทุกคน เราต้องแบบหาที่หลบภัยอยู่ก่อนนะครับหาที่หลบแล้วก็ซุ่มยิงนะ เราเป็นหน่วยซุ่มยิงนะครับ ทหารอยู่ตรงนู้น รอยิงนะครับรอยิง ปังไม่โดนว่ะแต่ผมโดน โอ้ยยิงโดนอะไรวะน่ะปัง โดน แตกแล้ว ปังโดนแต่ไม่แตกว่ะ มองไม่เห็นว่ะผมต้องออกไปละ เฮ้ยนี่ไงขึ้นบนนี้ได้นี่ว่ะ ผมต้องไปละไปเดี๋ยวผมไปบุก วันนี้ผมอยู่กลางสงครามเลย ไง แดง วันนี้ผมอยู่กลางสงครามเลยนะครับทุกคน โอ้ย โอเคนะมา ต้องไปในหน้าว่ะไปข้างหน้า โอ้ยขุดหลุมดีกว่าทุกคนขุดหลุม หลุมหลบภัย อันนี้มันเหมือนโดนระเบิดเลยว่ะ เพื่อนขุดได้นี่ โอ้ย ศัตรู เจ็บเลยเพื่อนมันเจ็บแล้ว เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้วะ รีโหลดดิเชี่ยเพื่อนสู้กัน แดง ยิงสกัดไว้เพื่อนเดี๋ยวขออ้อมแป๊บ ปังไม่โดนว่ะ ทำไมยิงไม่โดนวะ หน่วยพยาบาลอยู่ไหนวะเนี่ย แตก ไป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  ไง ปัง ปัง เจ็บ เจ็บไอ้แตก นี่ไงไง แตก แบบ หน่วยพยาบาลนี่ไง ไหนวะนี่ไง โอ้ยผมโดนเจ็บไปดิ มันมีปืนลูดอ่ะทุกคนผมมีได้แค่ปืนไรเฟิลอ่ะ ขุดหลุมดิ ใช่ขุดหลุมขุดหลุมขุด ขุดดิน้อง มันขุดไม่ได้วะ โอ้ช่างแม่ง โดนสไนอ่ะโดนสไนยิงหัวแตกเลย เงี้ยป้อง โผล่มาดิน้อง โอ้คือเขาเล่นเก่งมากเลยทุกคนฝั่งเขาอ่ะ ฝั่งไกลก็มีว่ะ โดน มาผมได้ปืนลูดแล้วทุกคนหน่วยสนับสนุนนะครับทุกคน มาเดี๋ยวเราก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ จะรอยิงไกลเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นปืน100 นัดนะครับทุกคน100 นัด ทำไมเพื่อนผมถอยอ่ะป้องกัน ต้องป้องกันหรอ โอเคน่าอยู่ทำไมถอยโอ้ยเอ้า คือมันไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ยคือแบบ อะไรวะน่ะไม่ได้ยินเสียงเลย มาดิกูยิงมั่วเลยนะครับ ยิงมั่วมาดิ ลงไงวะน่ะ ไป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  โอ้ยเห็นหัวอยู่นี่ เห็นหัวครับน้อง น้องมันเห็นหัว โว้ว กูโดนสไนป์ ใครยิงวะน่ะ เขาที่หลบก่อน เจ็บมากเพื่อนมันมา เฮ้ย ตาย คือเราไม่รู้เลยนะครับว่าศัตรูจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเราเนี่ย คือมันมาแบบ ไม่พูดไม่จาเลยนะครับทุกคนอยู่ๆก็มาอุ้ยโดนระเบิด โอ้ยยิงรัวๆเลยทุกคน ยิงมั่วเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมันโดนเองแหละ โอ้ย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 กูโดนกูโดน เราต้องหลบนะเราต้องหลบด้วย เราต้องเล่นใจเย็นนะครับเดี๋ยว โอเคเข้าเลยเข้าเลยเพื่อน โดนโดนโดนระวังซุ่มยิงด้วย ระวังซุ่มยิงด้วยทุกคน นี่คือศพอะไรวะน่ะ แตกเพื่อนแตกโอ้ยกูโดนซุ่มยิงกูโดนซุ่มยิงกูโดนซุ่มยิง เพื่อนผมโดนซุ่มยิงเพื่อน โอ้ย ผมโดนซุ่มยิงว่ะ มันซุ่มนี้มันร้ายจริงๆ โอ้ยกูโดนกูโดน ผมมองไม่เห็นฝั่งเขาอ่ะเขายิงผมได้แต่ผมยิงเขาไม่ได้ผมมองไม่เห็น ไม่มีเตกอ่ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้สงครามจะจบแล้วอีกครึ่งอีก5นาทีนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นมาแบบคือเมื่อยมือแล้วนะครับทุกคนก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสงครามอีก5นาทีก็ช่างแม่งนะครับทุกคนจะชนะหรือแพ้ผมช่างแม่งนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะแพ้นะสงครามเนี่ยอีก5นาทีดูฝั่งผมดิน่าจะแพ้นะ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ผมเล่น Roblox map อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมา เล่นนะครับทุกคนโอเคไปก่อนนะครับบ๊ายบายบูม